สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้านุชมากินตำกุ้งสดกับแซลมอนนะคะ มีน้องใบเตยมาทานกับคุณป้าด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ป้าด้วยนะคะ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ IG ลุย เริ่มเลยค่ะ อ้าวป้าเอ๋วันนี้มีป้าเอ๋มากินด้วย
เอามือโผล่แค่อย่างเดียวนะวัน
เอาแค่มือนะ
นี้ไม่สวย เดี๋ยวแพ้น้องใบเตย
ชิมฝีมือป้าแล้วจะติดใจ
ชิ้นใหญ่จุง
แต่ป้าเอ๋จะชิมฝีมือเราบ่อยแล้วนะ ป้านุชทำกับข้าวอร่อยไหมคะ
ไม่อันนี้อร่อยค่ะ แต่นี่ลองชิมปลาเหนื่อยก่อน
ปลาเหนื่อย ยังไงถึงเรียกปลาเหนื่อยอ่ะ
ล้าไงคะ
อ๋อ
ปลาร้า
เล่นมุกก็ไม่บอก โอเคไหม
ก็ได้อยู่นะ สตรอเบอรี่ ภาคใต้
วันนี้ช้อนใหม่
ต้องคีบพริกไปด้วย
ไม่ โชว์ช้อนก่อน
พอกินกับสตอเข้ากัน
เหรอ เพิ่งลองครั้งแรก
กินผักเป็นป่ะหนู
งั้นเราใช้ช้อนนี้ดีกว่า มันจะสวยกว่าป่ะ อร่อยไหมคะลูก ต้องกินกับสตอใช่ไหม วันนี้แบบ
ตักคำเดียวกันเลย
ตำเยอะมาก
อุปกรณ์เดินมาก ให้ผู้ร่วมทีมชิมมั้งดิ
ป้าเอ๋พอแล้วเหรอ
พอแล้วค่ะ
ป้าเอ๋ทำปลาร้าไม่เป็น สตอป้าก็กินครั้งแรก
ก็อร่อยเลย
เหมือนกระถินเนาะ
กินมากป้าระวังตดอัดห้องแอร์นะ เนื้อแซลมอนเน้นๆ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมาก
บอกว่าอยากกินป้าก็รอเลย อยากให้คุณป้าทานอะไรเม้นมาได้นะคะ ส่งมาให้คุณป้าชิมก็ได้ค่ะ
น้ำพริกกะเหรี่ยง1 กิโล
คุณป้าชิมได้หมด <laughs>
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ
นี่จ้ายั่วๆจ้า
นี่ค่ะทุกคนตำแซลมอน คือแซลมอนมันสดแล้วก็อร่อยมาก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ป้านุชด้วยนะ
นี่ค่ะ นี่น้องเตยเป็นงาน <laughs> สดไหมสดเนาะ
สดมาก
ใบเตยกินนี่เป็นไหม
หัวหอม
อร่อยจริงต้องจุ๊บนิ้วทีนึง ใช่ไหม กินไม่ทันใบเตย
ผักชีฝรั่ง
ใช้มือก็ได้นะ ตามสะดวก
เนื้อกุ้งยั่วๆจ้า
นี่ค่ะ
กุ้งเนื้อแน่นมากป้านุช
อร่อยเนาะ สดทุกอย่าง
ผักก็สด
แตงกวากรอบมาก
ปลาแซลมอน โอ้เนื้อนุ่มมาก
น้องใบเตยนี่ FC ตัวยงของคุณป้าเลยนะ กดทุกคลิป กดทิ้ง กดทิ้ง
ไม่ใช่ กดตายสิคะ
กดเจอปุ๊บ กดทิ้งเลย <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ เนื้อนุ่มมากคน
กินสตอเป็นไหม
เป็น ไม่อยากกินจะจดอัดแม่เดี๋ยวแม่ด่า
ป้ากินครั้งแรก
มันก็จะเหมือนกระถินอันใหญ่
แครอท สตอ กินกับส้มตำเข้ากันมาก
เรามีแครอทนะ
แล้วมีผักชีนะ
มากินจ้ะ
<laughs> นั่งไม่ถนัดเนาะ
โอ้ยเผ็ด ไม่มีสปอนเซอร์คลิปนี้ นี่ค่ะ กินเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ ใครกินแล้วจะติดใจ
ฝีมือป้านะ
ไม่ธรรมดา
นี่มีคนให้กำลังใจหลายคนค่ะแถวนี้ นั่งยิ้มไม่มีเสียงอยู่เต็มเลย
ให้กำลังใจหรือว่าหิวมากกว่าไหม <laughs> ดูจากหน้าท่าทางแล้ว
ใบเตยโรงเรียนปิดกี่วันเนี่ยลูก
ปิด17 วัน
17 วันอ่านหนังสือบ้างไหม
อยู่ในคลิปป้านุช
น้องๆทุกคนโรงเรียนปิดเทอมอ่านหนังสือด้วยนะ พี่ใบเตย สอบได้ที่4พี่ใบเตยบอกพี่ใบเตยเรียนไม่ค่อยเก่งใช่ไหม เรียนไม่เก่งสอบได้ที่4สมัยป้าเรียนนะนักเรียนมี29 คน ป้าสอบได้ที่28เก่งกว่าพี่ใบเตย นี่ค่ะ อร่อยมาก
อ้าวแซลมอนหาย
แซลมอนหมดเหรอ นี่ไงมีกุ้งสด กินจนหมดนะเมื่อกี้เราคิดว่ากินไม่หมด <laughs> นะ นี่ใบเตยลูกกุ้งสด ตอนแรกแม่บอกว่าจะไปฝากป้าไปฝากคุณแม่หนู
หมดแล้ว
คุณแม่ไม่ต้องทานค่ะคุณป้า แดกหมดละ วันนี้ได้ช้อนใหม่ อวดช้อน อยากอวด <laughs> เรียบร้อยค่ะ หมดไหม หมด
สตอ
สตออร่อยเนาะ
กรอบมาก
สตออร่อย
สดใหม่ทุกอย่าง ลิงเข้ามาลิงเข้ามาจ้า
สตอกรอบ ว่ามัน เพิ่งกินสตอครั้งแรกติดใจ อร่อยดี
ตอนนี้ก็ทำการหมดไปเป็นที่เรียบร้อย
นี่ค่ะ ป้านุชกับใบเตย
ตัดเรียบ
เรียบร้อยเลยค่ะ รับผิดชอบทุกอย่างเรียบร้อย น้องใบเตยยังอร่อยไม่หยุดอ่ะ เติบเข้ามาอีกนิดค่ะลูก ใช่ไหม
ถ้ารู้ว่ามันอร่อยอย่างนี้ตำเพิ่ม
นี่เราก็ตำเยอะนะ
แต่ว่าเรา พลาดหมดเลย
ดูเดี๋ยว ไปเตยเอาหลอดดูดได้ดูดแล้วเนี่ย
<laughs>
ไปใบเตยเราต้องไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
หมดแล้ว บ๊ายบายค่ะ
เจอกันคลิปหน้า
ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ป้าด้วยนะคะ ทั้ง TikTok Facebook IG ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย